นี่ท่านนายอำเภอเด่นชัยท่านเชิญมาปลูกต้นไม้ครับร่วมกับจิตอาสาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนเพราะตรงนี้เป็นจุดสำคัญในการเข้า สู่จังหวัดแพร่ก็เรียกประตูสู่ล้านนาเมืองแพร่น่าอยู่นะครับอยู่ตั้งอยู่อำเภอเด่นชัยตรงสามแยก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใครไปใครมาจะขึ้นไปทางเหนือ
อืม ค่ะ
ทางซ้ายเป็นลำปางเชียงใหม่หรือทางขวาจะไปแพร่น่าน พะเยาเชียงรายก็ต้องผ่านตรงสามแยกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญในมองในแง่ของการสัญจรไปมา ก็มีการปรับปรุงหลายอย่างครับผ่านมาหลายรุ่นก็ทำกำแพงมั่งที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่ทำรูปม้า มีเจดีย์ช่อแฮนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่มีสวนหย่อมได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งอำเภอเด่นชัยทั้งวิทยาลัยเกษตรทั้งเทคนิคทั้งหม่อนไหมทั้งการทางทั้งไฟฟ้านะครับหน่วยที่เกี่ยวข้องก็มาร่วมกันพัฒนา ตรงนี้ให้สวยงามนะครับทั้งกลางวันและกลางคืน ก็เชื่อว่าจะเป็นจุดที่ เวลาผู้คนผ่านไปมาก็จะจำเมืองแพร่ได้นะครับหลายท่านก็อาจจะหยุดต่อถ่ายรูปหรืออาจจะแวะเข้าห้องน้ำเพราะมีปั๊มอยู่ใกล้ๆนะครับ
อืม
เพื่อเดินทางต่อเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของคนเวลาเดินทางขึ้นลงดอยเนี่ยนะครับเขามักจะแวะเข้าห้องน้ำหรือพักผ่อนชั่วขณะก่อนที่จะขับรถต่อนะครับก็ถือว่าถ้าทำได้สวยคนก็จะจำเมืองแพร่ได้แหละครับในภาพลักษณ์ที่ดีครับ
อืม ค่ะ ก็คือจังหวัดแพร่ของเราไม่ใช่ทางผ่านแล้วใช่ไหมคะท่านคะ?
อ๋อไม่ใช่ทางผ่าน